ครับผมบทนี้ เราจะพูดถึงการคัดลอกแผ่นงานนะครับ วิธีการคัดลอกแผ่นงานจากตัวอย่างนะครับ ผมจะ คัดลอกแผ่นงาน B มายังสมุดงาน Step A ชื่อ Step A นี่คือชื่อสมุดงานฝั่งซ้ายมือนี้นะครับ ผมจะคัดลอก แผ่นงาน B มายัง สมุดงาน Step A วิธีการคัดลอกให้เราทำอย่างนี้นะครับ คลิกขวาตรงที่แท็บ Worksheet เลื่อนเมาส์มาที่ Move or Copy นะครับ คลิกเลือกช่อง Move Select Sheet to Book ให้เราคลิกเลือก Workbook Step A นะครับ เพราะว่าเราจะคัดลอกไป Workbook นี้ หลังจากนั้นให้เรา คลิก Move to End Move to End นี่คือ มันจะไปสร้าง ถัดจาก แท็บชีตอันสุดท้ายนะครับ และที่สำคัญก็คือให้ คลิกที่ Create a Copy นะครับ แล้วก็กดโอเค ปุ๊บ Worksheet B ถูก Copy มายัง สมุดงาน A แล้วนะครับ สมุดงาน Step A ครับผม นี่นะครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ การคัดลอกแผ่นงานจาก ชีตหนึ่งไปยังชีต ครับผม ขอบคุณครับผม